แนะนำตึกและอาคารเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี คณะในมหาลัยประกอบไปด้วย 7 คณะ ดังนี้ คณะวิทยาการจัดการ คณะนิติศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะครุศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปี พ.ศ. 2547 ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ได้เปลี่ยนสถานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี โดยเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาความรู้และความสามารถของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน รวมถึงสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของประเทศ คณะวิทยาการจัดการมีทั้งหมด 11 สาขา ได้แก่ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการเงินและการลงทุน สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก สาขาวิชาธุรกิจเกษตร สาขาวิชาธุรกิจอาหาร สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเศรษฐกิจดิจิทัล สาขาวิชานิเทศศาสตร์ และสาขาวิชาการจัดการธุรกิจสุขภาพและความงาม คณะนิติศาสตร์มีทั้งหมด 1 สาขา ได้แก่ หลักสูตรนิติศาสตรบัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์มีทั้งหมด 1 สาขา ได้แก่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวมีทั้งหมด 5 สาขา ได้แก่ สาขาวิชาการจัดการโรงแรม หลักสูตรนานาชาติ Business Administration in Hotel Management International Program สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการวิชาเอกการท่องเที่ยว สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการวิชาเอกการโรงแรม และสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการวิชาเอกธุรกิจการบิน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีทั้งหมด 12 สาขา ดังนี้ สาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีสากล สาขาวิชาจิตรกรรม สาขาวิชาการจัดการทางวัฒนธรรม สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชานวัตกรรมสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คณะครุศาสตร์มีทั้งหมด 11 สาขา ดังนี้ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาศิลปศึกษา สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ และประถมศึกษาจิตวิทยาและการแนะแนว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีทั้งหมด 18 สาขา ได้แก่ สาขาวิชาเคมีประยุกต์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาการจัดการภัยพิบัติ สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชานวัตกรรมอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง สาขาวิชานวัตกรรมเทคโนโลยีพลังงานทดแทน สาขาวิชานวัตกรรมทางการเกษตร สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมหลักสูตร 4 ปี สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมเทียบ และสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหลักสูตร 4 ปี